ใช่ไหมฮะ แค่ได้ยินข่าวอย่างนี้ ใจเราก็สงสารแต่ไม่ใช่เป็นลักษณะหดหูนะ ถ้าหดหูไม่ได้เลย เพราะถ้าหากว่าเราเข้าใจภาวะหดหูแล้วเนี่ย เราจะไม่เข้าใจเรื่องของกฎของการเปลี่ยนแปลงคืออนิจจัง งั้นต้องยึดกฎอนิจจังเอาไว้ด้วย คำว่าอนิจจังเนี่ย1 ใน 8 ข้อคือมรรคมี8ข้อมรรคมีองค์8นั่นเองคือ สัมมาทิฏฐิอันเดียวกัน ข้อหนึ่งสัมมาทิฏฐิ เกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงไปในวัฏฏะอันเป็นที่น่าสงสารอย่างยิ่งยวด ไม่มีอะไรคงที่ ขอให้เข้าใจว่าไม่มีอะไรคงที่ แม้แต่ผมยกตัวอย่างจากต้นเสาต้นนี้เมื่อกี้นี้ว่าเป็นอัตตาตัวตน ถ้าท่านมองเห็นสภาวะอย่างนี้ในใจลึกๆของท่าน ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายได้แน่นอนนะให้รู้ไว้ ครับ ถ้าท่านรู้สึกว่าต้นเสาต้นนี้ มันไม่ได้อยู่นิ่ง เพราะมันเป็นอัตตาตัวตน ตกอยู่ภายใต้ ของกฎอนิจจัง ถ้าหากว่าเรามาพูดถึงสิ่งที่มีชีวิต ทุกชีวิต ตกอยู่ภายใต้เงื่อนไขของกฎแห่งกรรม ต้นเสาต้นนี้ เกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงไปตกอยู่ภายใต้เงื่อนไขของคำว่ากฎอนิจจัง เพราะฉะนั้นกฎแห่งกรรมกับกฎอนิจจังอันเดียวกัน แต่ใช้คนละ บริบท กฎแห่งกรรมนำมาใช้เรื่องของ สัตว์โลก โอเคนะพอเข้าใจนะครับแยกให้ออกให้ได้เรื่องอย่างเงี้ย อย่าเผินนะฮะบอกให้มาที่นี่แล้วอย่าเผิน เพียงได้ยินคำที่ผมพูด พิจารณาให้ได้ สุขภาพร่างกายมันจะหายไปโดยอัศจรรย์ยิ่ง เป็นความอัศจรรย์ ครับ ผมก็เข้าใจ ผมก็เห็นใจ บุคคลที่ มีร่างกายเจ็บปวดโรคและเห็นใจเข้าใจ แต่ต้องสะกดตัวเองให้อยู่ก่อนไว้เบื้องต้น ความเข้าใจเห็นใจนั้นมันมาจากความรู้สึกความนึกคิดที่มันสะสมมานานมาก ไม่มีใครมาปลดมาปล่อย ให้ เข้าใจ เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาเราเข้าใจกันอย่างนี้แล้วถือว่าเข้าใจละเอียดแล้วนะเข้าใจนะไม่ใช่เข้าถึง เข้าถึงอีกสภาวะหนึ่งของการเข้าถึง เข้าใจ เข้าหูสู่ใจ คิด ย้ำ คิด มาที่นี่ตัดปัญหาให้หมด ที่บ้านช่องหับไฟจะไหม้เดี๋ยวนี้ที่บ้านนะฮะก็อย่าไปสนใจถึงยังไงก็วิ่งไปดับไม่ทันหรอก นะครับ คนที่ทำใจได้ สมมตินะ เราอยู่ที่นี่ด้วยกัน โทรศัพท์มาเกรง แม่ พ่อ ไฟไหม้ห้องครัวเดี๋ยวนี้ ฟัง ถ้าคนไม่เข้าใจในสิ่งที่เล่าให้ฟังตรงนี้ จะตื่นเต้นตกใจ ยังไงมันก็ไปดับไม่ทัน ถ้าเราสรุปซะว่า อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดในวินาทีถัดไป เราต้องเข้าใจในกรอบนี้ด้วยนะครับมนุษย์ ไม่งั้นจะห่วงหวงอาทรหมด แม้แต่สิ่งที่มันยังมาไม่ถึงก็ยังห่วงมันอยู่ ก็น่าเห็นใจมนุษย์นะ ผมก็มนุษย์เหมือนกันนั่นแหละฮะแต่ผมเข้าใจในสิ่งพวกนี้ ผมจึงมีความสามารถพิเศษในการที่เยียวยารักษาผู้คนได้ ก็เพราะผมเข้าใจในสิ่งนี้ ผมก็อยากให้ทุกคนได้เข้าใจ จะได้รักษาตัวเองได้ เห็นไหมครับ เมื่อทุกท่านเข้าใจท่านก็รักษาเนื้อรักษาตัวเองได้ ถ้ามีบุญบารมีมากเพียงพอก็สามารถรักษาผู้อื่นได้ เหมือนกับที่ผมทำอยู่ในวินาทีนี้ ก็มาจากความเข้าใจ แล้วก็อ้างถึงอ้างอิง ในหลักธรรมของพุทธศาสนาแต่ละหัวข้อนี่สำคัญมาก ยืนยันเลยนะครับว่าแต่ละหัวข้อธรรมนะครับ ผู้ที่แตกฉานบอกไว้เลยนะครับต้องปรริญญาธรรม9ปริญญาธรรม27มีไหมครับ ปริญญาธรรม9ปริญญาธรรม18ปริญญาธรรม27อธิบายว่า สอบปริญญาธรรม9หนึ่งครั้ง ก็ได้ ปีหน้าถัดไปสอบอีกหนึ่งครั้งก็ได้อีก2 ครั้งเป็น18นะโยม ปีหน้าต่อไปสอบอีกได้อีก3 ครั้งติดต่อกันนั่นผมจะเรียกว่าปริญญาธรรม27ประเทศไทยตั้งแต่ตั้งประเทศมามีองค์เดียวนะครับที่ทำได้27ครับ ครับ แต่ท่านก็มรณภาพไปแล้วอดีตเจ้าวาดวัด อะไรใกล้สนามหลวงนะ วัดอะไร วัดมหาธาตุ ไม่รู้ว่ามีพระนามอะไร ครับ ตั้งแต่ประเทศไทยมาตั้งแต่สุโขทัยนะมีพระองค์เดียวนะที่ทำได้ ครับเพราะฉะนั้น ถ้าสนใจในหัวข้อธรรม อย่าไปถามสเปสปะถามบุคคลที่เขาจบปริญญาธรรมเก้าแล้วมันจะไม่มีผิดมันจะไม่มีเพี้ยน เอาความรู้แก่นรากมันมาเลยตรงนั้นน่ะ นะครับ นั่นเรียกว่าเอาความรู้ชัดๆตรงนั้นนะเพราะฉะนั้นพอเวลาพูดถึงคำว่าอัตตา สองคำนี้นะครับ ทั้งสองสิ่งสองอย่างเนี่ยมันเป็นอิทัปปัจจยตาซึ่งกันและกันอยู่ เห็นไหมครับ มันเป็นคู่ตัวคู่กันอยู่ ในหนึ่งพูดได้ว่ารูปกับนามนั่นเอง อัตตาละคือรูป อนัตตาละคือนาม ก็คือเรื่องของรูปของนาม อากาศที่เราสูดหายใจทุกวันนี้ครับเป็นรูปนะเป็นรูปนะครับมองเห็นไหมมองไม่เห็นเลย เพราะมันเล็กมาก เห็นไหมครับจิตสามารถที่จะไปล่วงรู้เล็กกว่าอากาศได้อีกนะ จิตเนี่ยครับ นะถ้าเราเข้าใจในกรอบที่กำลังเล่าให้ฟังนี่อัตตากับอนัตตาสองคำเนี่ย ขอให้เข้าใจเอาไว้ นะครับเอาหลักนี้ไปใช้พิจารณา เอาแค่สองคำพอตัวเรา ไม่ใช่ตัวเรานะโว้ยรับได้ไหมครับ ถ้าหากว่าตัวเราไม่ใช่ตัวเราตามคำที่พูดนี้ ลองเอาค้อนมาค้อนหน้าแข้ง ตัวเราสิ ถามว่าใครเจ็บ ไอเราเจ็บแน่นอน เนี่ย เมื่อเราเจ็บจะบอกว่าตัวเราไม่ใช่ตัวเราเนี่ย ได้ยังไงสิ่งนี้นะฮะมันฝืนความรู้สึกมาก มันฝืนมากเหลือเกินครับ แต่ พระพุทธเจ้าไปล่วงรู้ได้ยังไงสิ่งนั้น ทั้งที่มันฝืนมากเหลือเกิน อีกครั้งหนึ่งครับ คำว่าตัวเราไม่ใช่ตัวเรา ตัวเราไม่ใช่ตัวเรา คำคำเดียวกันเนี่ย ถ้าไม่ใช่ตัวเรา ตามที่ว่าเนี่ย มีใครสักคนหนึ่งเอาล่ะสมมุติว่าง่ายๆเลย นายชื่อว่านายไกรสอนพรหมทักษ์ที่ยืนพูดตรงนี้ไม่ใช่ตัวนายไกรสอนแน่นอน ตามคำสอนพระเจ้าที่ให้ไว้กับชาวโลก ถ้าผมพูดเดี๋ยวนี้ว่านายไกรสอนไม่ใช่นายไกรสอนแน่นอน คำถามมีว่า งั้นก็เอาค้อนมาเคาะหน้าแข้งนายไกรสอนสิ นายไกรสอนจะร้องโอยไหม ตอบว่า ร้องเดี๋ยวนี้ก็โอยเดี๋ยวนี้แหละครับ เมื่อร้องโอยขึ้นมาปุ๊บจะบอกว่านายไกรสอนไม่ใช่นายไกรสอนได้ยังไงล่ะเดี๋ยวเหยียบไปเลยเนี่ย สิ่งนี้แหละครับที่มันฝืนความรู้สึกมาก งงไหมครับ อีกครั้งหนึ่ง ถ้าท่านบอกว่าตัวท่านไม่ใช่ตัวท่าน เอาคุณยายนี่ก็แล้วกัน นะมาถึงวันนี้ฉันเข้าใจละสิ่งที่ไกรสอนยืนเล่าให้ฟังเวลาเนี่ยฉันเข้าใจแล้ว โอเคนะแต่ถ้าหากว่าคุณยายนี่บอกว่าตัวยายไม่ใช่ตัวยายหรอกเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นยายของใครไม่ใช่เป็นย่าของใคร ไม่ใช่เป็นลูกของใครไม่ใช่เป็นหลานของใครไม่ใช่เป็น ภรรเมียใคร แต่ฉันคือฉัน ก็แปลว่าตัวของฉันเป็นตัวของฉันแปลว่ามีตัวตนอยู่นะครับ โอเคนะ มันมีตัวตนอยู่ พระพุทธเจ้าบอกว่าแม้จะมีตัวตนของเราเองแต่ก็มันไม่ใช่ตัวเรา ไอ้ตรงนี้แหละครับที่มันจะเข้ากันไม่ได้ ครับ มันถึงไม่ใช่ง่าย แต่ต้องไม่เข้าใจความยากคือความไม่เข้าใจ ถ้าเข้าใจมันจะง่ายทุกเรื่อง ถ้าบอกว่าคุณยายนี้ไม่ใช่ตัวคุณยายเอาค้อนมาเคาะก็แข้งอย่างนี้เจ็บไหมคุณยาย เจ็บ คุณยายเจ็บคุณยายร้องว่าเจ็บ แปลว่าคุณยายมีตัวตน ใช่ไหม มันก็ ไม่ตรงกับพระเจ้าตรัส ว่าตัวเราไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ของมันจะไปขัดตรงนั้นครับ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจในบริบทของโลก เราคือโลกโลกคือเรานี่ชัดที่สุด เห็นไหมฮะ แต่ใจเรา มันไม่ใช่เรื่องโลกแล้วนะโว้ย จิตเรา ไม่ใช่เรื่องโลกแล้วนะโว้ย กายเราคือเรื่องของโลกใบนี้แน่นอน เห็นไหมครับ ใจเรา ไม่ใช่เรื่องโลก จิตเรา ยิ่งไม่ใช่เรื่องโลกหนักเลย จิตเราคือเรื่องธรรมกายเราเรื่องของโลก จิตเราคือเรื่องของธรรม คำว่าธรรมสองนัยยะธรรมคือธรรมชาติ ใจเราเป็นธรรมชาติ จิตเราคือพระธรรมทีนี้ เอาใครจะคิดเหมือนผมบ้างอะ แค่สามคำเนี่ยครับเอาให้ได้ กายใจจิตธรรมดานี่เอง ยอมรับเถอะครับว่า ตัวร่างกายเราคือโลกใบนี้ ร่างกายเราเจ็บก็คือโลกใบนี้มันเจ็บใจเราเนี่ยคือความนึกความคิด เข้าหูสู่ใจคิด ตามที่ผมเล่าให้ฟังคิดได้ไหม คิดให้ได้ให้มันตกผลึก ให้มันตกผลึกให้ได้เพราะความคิดมันเป็นของเรา นะครับ ไอ้เจ้าความคิดตรงนี้คือใจ เข้าหูสู่ใจ สมองบันทึกแก๊ก เข้าตาสู่ใจ สมองบันทึกแก๊ก เข้าจมูกสู่ใจ สมองบันทึกแก๊ก เข้าปาก กินอะไรมาเยอะแยะเลย สู่ใจสมองบันทึกแก๊ก เข้าผิวกาย ไปสัมผัสสัมพันธ์อะไรมา วิ่งชนรถหรือให้รถวิ่งชน รถล้มหมาวิ่งชนชนหมานั่นเรื่องกาย เข้าผิวกายสู่ ใจสมองบันทึกแก๊กนั้นใจมันเป็นตัวรวมทุกสิ่งทุกอย่าง ใจคือความนึกคิด เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันเป็นนามเป็นนามหยาบๆ เพราะว่ามีคำว่าคิด ว่าเจ็บ นะจริงๆคำว่าเจ็บเนี่ยมันคือกาย เจ็บเนี่ยคือร่างกายมันเจ็บ อย่าบอกว่าเจ็บใจนะ เอ้าถ้าท่านด่าผม นะ จากปากท่านมาสู่หูผมแล้วเข้าใจผมแล้วผมก็เจ็บใจ ผมไม่มีทางเจ็บใจได้เลย เพียงท่านด่าผม หรือ ไปนินทากาเรเหมือนเทน้ำเรื่องของผมให้กับใครแต่ใครฟังผมไม่มีเจ็บใจเด็ดขาด เห็นไหมครับ แต่ถ้าหากว่าท่านโยนก้อนหินใส่ตัวผมสิครับนั่นเจ็บกายผมนั่นเอง เห็นไหมครับคนละเรื่องนะงั้นใจเป็นนาม ความไม่คิดเป็นนาม อย่าให้นามสิ่งนั้นมาทำให้กายของเรานี่บอบช้ำ อย่าให้คำด่าของผู้คน ทำให้กายเราบอบช้ำ งงไหมครับ ก็แปลว่า อย่าไปติดภาษาที่เขาด่า อย่าไปยึดภาษาที่เขาด่า เขาด่าเรา เพราะ เราไปแกล้งเขาหรือเปล่าก็สมควร เขาด่าเราเพราะเราเป็นเหตุ ทำให้เขาด่าหรือเปล่ามันก็สมควร เพราะฉะนั้น เราอย่าเป็นเหตุให้คนอื่นเขา ด่าเรา เมื่อเราแน่ใจว่าเราไม่ได้เป็นเหตุ ให้เขาด่าเรา เขาจะด่าเรามันเรื่องของเขา เราไม่สน ถ้าเราแน่ใจว่าเราไม่ได้เป็นเหตุ แค่นี้ฮะก็คือหลักการคิด คิดให้ได้ บางครั้งผมใช้คำว่า เรามาถือศีลข้อเดียวกันดีไหมว่า เราจะไม่เป็นเหตุ ให้ลูกเรา ให้หลานเรา ทะเลาะกัน เพราะปากของเรา เห็นไหมครับ ปากพ่อแม่ปู่ย่าตายายหวังดี แต่ความหวังดีบางเรื่องมันกลายเป็นเหตุ ทำให้ลูกหลานทะเลาะกัน ทำให้คนสองคนทะเลาะกัน และทำให้คนหลายคนทะเลาะกันด้วย เรื่องอย่างนี้ ต้องหยิบนำมาพิจารณานะ ในฐานะที่เราเป็นหน่วยหนึ่งของพุทธบริษัทสี่ เข้าพรรษาปีนี้อย่าให้เสียของ หยิบเอาความคิดตรงนี้ ติดเนื้อติดตัวไป แล้วหลายอย่างและทุกอย่างจะดีเองเชื่อเถอะครับ นะเฉพาะยิ่งสุขภาพร่างกายเนี่ยผมก็มาเต็มร้อยที่จะให้ท่าน พระมหาสันติท่านก็เกินร้อยที่จะเตรียมตัวตั้งรับขับสู้ในแต่ละท่านที่มาที่นี่ เพราะฉะนั้นเรามีจุดร่วมรวมกันเป็นที่เรียบร้อยว่า ถึงแม้ว่าขนาดที่นี่มันจะเล็ก สิ่งที่มันเป็นของใหญ่ๆมหาใหญ่นะมันมาจากของเล็กนะโยมให้บอกให้รู้ไว้ ของเล็กนิดเดียวเนี่ย ตัวเล็กที่สุดของที่สุด ก็คือใจของเรานี่เองทำให้ได้ ใหญ่ที่สุดของที่สุดคือใจเราเหมือนกัน ใจใหญ่ ใจเล็ก ใจใหญ่ ใจคือความนึกคิด คิดให้มันใหญ่ๆไว้เยอะคิดใหญ่ แต่เวลาทำแต่สิ่งที่มันเล็กๆคิดถึงตัวเล็กให้ได้ คิดทั้งกรอบใหญ่ คิดทั้งกรอบเล็ก โทษคิดทั้งกรอบใหญ่คิดทั้งจุดเล็กๆความคิดต้องเป็นเช่นนั้นนะครับจึงจะบรรลุเป้าหมายทุกๆเรื่อง คิดใหญ่ๆอย่างเดียว ตกม้าตายนะ คิดแต่เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่เช่น อยากร่ำอยากรวยเหมือนเศรษฐีคนนั้นอย่างเงี้ยอยากสวยอยากงามเหมือน คนคนนั้นอย่างเงี้ยอยากดี เหมือนคนคนนั้น เห็นไหม คิดเข้าไปอยากคิดเข้าไปอยาก ความคิดจะมีประโยชน์นะ เอามาแจงให้ได้กันแล้วกัน แต่อย่าให้มันหลุดเป็นโทษกันแล้วกัน ความคิดเนี่ย เพราะคิดไปต้องคิดกลับด้วย คิดไปหาใหญ่ก็คิดย้อนกลับมาหาเล็กด้วย นี่คือความคิด คิดใหญ่ได้แต่คิดตัวเล็กด้วย คิดตัวเล็กได้มันจะถักทอเป็นตัวใหญ่ได้เอง คิดสิ่งเล็กได้เช่น1 บวก 1เป็น 2เงี้ย เห็นไหมฮะ มันจะสามารถไปเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนได้เนี่ยคิดตัวเล็กคิดตัวเล็กได้ก่อน ตัวใหญ่มันจะแผ่ขยายไปเองนั่นคือประโยชน์ของความคิด กายใจ ใจคือความนึกคิดจิต ตรงนั้นจิตก็คือเรื่องของพระธรรมไปแล้วครับ กายคือโลก โลกของเราเราคือโลกโลกคือเรา โลกคือตัวตนร่างกายของเราคือตัวตน เห็นไหม ใจ มันไม่ใช่ตัวตน ความนึกคิดเป็นนาม เพราะฉะนั้น นามมันคิดได้108ความคิดโอ้โหมันไปได้สารพัดรอบ ไม่มีอะไรหยุดความคิดได้นะครับไม่ทราบไว้ เวลามันจะหยุดความคิดมันจะหยุดเป็นอัตโนมัติของมันเอง เช่น บุคคลใดก็ตามที่ถึงวาระสุดท้ายที่จะหยุดลมหายใจ ในนาทีที่จะหยุดลมหายใจนั่นนะครับ นาทีนั้นถ้าความคิดได้หยุดลง เป็นชาติสุดท้ายแน่นอนไม่ต้องเกิดอีกแล้วชาติต่อไปไม่แน่นอน หยุดที่ความคิด มันเป็นอัตโนมัติ ตอนนี้ผมเล่าให้ฟังไว้ก่อน เผื่อว่าวันพรุ่งนี้ท่านที่กำลังนั่งฟังเสียงกระมังตกจากที่สูงอยู่ในวินาทีเกิดวันพรุ่งนี้มันเป็นนาทีสุดท้าย ที่จะหยุดคิดกันบ้าง แปลว่า ไม่ต้องห่วงหาอาทรใครไหมครับ ย้ำ ความคิดเนี่ย คิดที่ร้ายที่สุด ความคิดในเชิงนิวรณ์ นิวรณ์ห้าเคยได้ยินไหมครับก็คือเรื่องราวของอายตนะห้านี่เอง นิวรณ์ห้า ก็คือเรื่องราวของอดีตหมด แม้แต่บ้านของท่านในเวลานี้ท่านมีบ้านมีลูกมีหลาน สิ่งนั้นเดี๋ยวนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องของอดีตนะ จำหน่อยครับ ปัจจุบันคือวินาทีนี้นะ เรากำลังอยู่ในวินาทีเดียวกันเดี๋ยวนี้นะ เราเรียกว่าปัจจุบันขณะคือวินาทีนี้ วินาทีที่เรากำลังควบคุมลมหายใจเข้าและออกอยู่วินาทีนี้ เราเรียกว่าปัจจุบันขณะ อยู่กับปัจจุบันให้ได้ แปลว่าอยู่กับลมหายใจของตัวเองให้ได้มีเพียงเข้ากับออกเท่านั้นเอง ครับ แล้วมันจะไปล่วงรู้เรื่องราวของนิวรณ์ทั้งห้าที่มันสะสมมาของแต่ละท่านเองเหลือเชื่อมากครับเรื่องนี้ มันจะไปผุดออกมาเอง เหลือเชื่อมากครับขอให้ได้มีความนิ่ง อยู่กับลมหายใจ อายตนะห้าที่มันสะสมเป็นนิวรณ์ห้ามาตลอด ตั้งแต่เริ่มเกิดมาแอ้ถึงนาทีนี้ มันจะผุดออกมาทีน้อย ทีน้อย ให้เป็นคำตอบของเรานี่คือความเหลือเชื่อจริงๆทำครับเรื่องนี้ต้องทำเป็นหน้าที่ของพุทธบริษัทสี่นะ เป็นหน้าที่ พระพุทธเจ้าให้มาตั้งแต่นานนักหนาแล้วเนี่ยก็คือหน้าที่ตรงนี้นะครับ ผมดูเวลาแล้วนะครับ วาระนี้มันเป็นวาระของ ทำวัดเย็น เพราะฉะนั้นผมหมดหน้าที่ผมมอบหน้าที่ให้กับท่านพระมหาสันติ นิมนต์กับท่านครับเชิญครับผมไป ผมมาจากไหนเนี่ย เมื่อกี้ผมมาจากไหนเนี่ย มาจากนี่ป่ะ แล้วโต๊ะเนี่ย
มอบหน้าที่ให้โยมณวยาวัจกรนะ ฆราวาสนำฆราวาสกัน
อยู่ในวาระ มาช้าไปป่ะ ตอนนี้อยู่ในวาระของ
ทำวัดเย็นแปล นะ
มาช้าไปนี่
ถึง1 ทุ่มนะ
เป็นไรนะ ทำไมต้องมาช้า ก็รู้อยู่แล้วว่าจะมาช้าทำไม
ใครไม่มีหนังสือหนังสือมีเยอะนะ อยู่ตรงไหนล่ะ
มันก็มีอยู่แล้ว
หนังสือมีเยอะ หนังสือกองอยู่ตรงนี้
เวลา ความสำคัญหน่อย
มีเป็นร้อยเล่มนะ
อย่าเป็นคนเหลวไหล
ดูแลโยมที่มาจากมากับอาจารย์ด้วยนะช่วยกันดูช่วยกันแล แล้วก็ เดี๋ยวร่วมบุญกับ หลวงพ่อวัดเขาน้อยด้วยนะใครยังไม่ได้ร่วมบุญ เมื่อเช้าลืมเรียอะไร